สวัสดีค่ะ ดวงระดากิจจากรค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่คณะบริหารการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
อ่ะบอย ยกให้
ค่ะ เคยมาประกวด Miss Tiffany หรือเปล่าคะ
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกค่ะ
เดินทางจากเชียงใหม่นี้มาคนเดียวหรือเปล่าคะ
เดินทางมากับเพื่อนค่ะ
ขอเสียงเพื่อนหน่อยได้ไหมคะ
เพื่อนมา4 คนค่ะ
เดินมาสี่คนใช่ไหมคะมั่นใจไหมคะในการ
ค่ะ มั่นใจค่ะมาถึงจุดนี้แล้วค่ะ
คิดว่าตัวคุณนะคะมีจุดเด่นตรงไหนคะที่จะสามารถชนะใจคณะกรรมการนะคะ
จุดเด่นราคาเส้นผมที่เป็นไหมค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 48 วัสพร วงพรหมค่ะ ขณะนี้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชเทคโนโลยีราชมงคลพระนครสาขาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอค่ะ
ตั้งชื่อที่จงใจจะบอกว่าตัวเองคล้ายใครสักคนหนึ่งหรือเปล่า
เป็น รอง Miss Thailand Universe ที่หนูชื่นชอบในปีนั้นค่ะ
ก็เลยตั้งชื่อให้ใกล้เคียงกับเขา
ใช่ค่ะ
จริงๆเขาชื่ออะไรนะ
คุณเอียมวัสพรนั่นแหละค่ะ
ก็เลยวัชพรตามเขาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วหนูคิดว่าหนูคล้ายเขาไหม
คล้ายในเรื่องของความสามารถค่ะ
ด้านไหนครับ
ด้วยความมั่นใจและก็การ present ตัวเองค่ะ
ปีนี้การประกวดเนี่ยเป็นธีม haute couture นะฮะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบเสื้อผ้าด้วยเสื้อผ้าต้องสวยด้วยเตรียมตัวออกแบบเสื้อผ้าให้ตัวเองในรอบสุดท้ายหรือยัง
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ คือน้องปรางเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในมนต์เสน่ห์ของผ้าพื้นเมืองค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยน้องปรางเนี่ยเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ก็จะชื่นชอบในเรื่องของผ้าซิ่นตีนจกอะค่ะ แน่นอนค่ะผ้าซิ่นตีนจกของน้องปรางจะต้องดูไม่เชยและเข้ากับเทรนด์แฟชั่นได้อย่างดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะปัตมาจงไกรจักรค่ะ เป็นคนนครศรีธรรมราชค่ะ
นี่หนูเดินทางมาจากนครศรีธรรมราชเลยเหรอวันนี้มากับใคร
จ้ะ อ๋ออยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพแล้ว
แต่ว่าเป็นคนนครศรีธรรมราช
อ๋อนึกว่าเดินทางมาไกลขนาดนั้น
น้ำท่วมด้วยสิคะอาจารย์
แล้วก็
ตอนนี้น้ำท่วม
ที่บ้านเป็นไงบ้างคะน้ำท่วม
ไม่เป็นไรค่ะ อยู่บ้านนอกค่ะ
อ๋อน้ำมันท่วมในเมืองไม่ท่วมบ้านนอกเหรออู้น้ำก็เลือกให้ท่วมเนาะ
จ้ะ
ที่บ้านส่งข่าวมาบ้างหรือเปล่า
อ๋อส่งมาค่ะ โทรไปหาแม่อยู่ค่ะ
แล้วสบายใจแล้วใช่ไหมได้ประกวดได้
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 50 จุลดาเอี่ยมเมธากรค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ครั้งที่ 2 ค่ะ
ครั้งที่แล้วอยู่รอบที่เนี่ยเท่าไหร่
เข้ารอบ 30 คนค่ะ ได้รางวัล Miss Best Costume ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อแต่งกายงามที่สุดแล้วปีนี้เขาก็มีการประกวดชุดนี้อีกออกแบบมายัง
ก็กำลังคิดแล้วค่ะว่าจะออกแบบมาเป็นแนวไหน
หวังจะได้เป็นรางวัลเดิมไหม
ก็ <laughs> ถ้ากรรมการเห็นว่าหนูใส่ออกมาแล้วดูสง่าสวยก็ หนูยังน้อมรับรางวัลนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนจินดาพีรพงศธรนะคะ หมายเลข 51 จบจากหอการค้าค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
นี่แค่นี้แล้ว อาที่
เป็นไงตอนนี้หนูเตรียมตัวยังไงมาบ้างครับ วันนี้เป็นไงบ้าง
อย่างแรกเลยเตรียมใจให้พร้อมอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูแล ผิวพรรณดูแลทุกอย่างบนร่างกายอะค่ะ แล้วก็ตั้งสมาธิสวดมนต์ขอพรพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในภาพรวมการประกวดวันนี้เป็นอย่างไรครับ
ภาพรวมอะคะ
ลองวิจารณ์ให้ฟังหน่อยครับ
ดีนะคะ ตื่นเต้นเป็นการลงเวทีใหญ่ครั้งแรกด้วยค่ะ แล้วผู้เข้าแข่งขันทุกคนก็น่ารักและสวยๆกันทุกคนเลยค่ะ
และเราอยู่ในจุดไหนของการประกวดครับตอนนี้
อยู่จุดไหนอะคะก็ น่าจะกลางๆนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้สวยมาก แล้วก็หน้าตาก็ไม่ได้แย่อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่กลางๆอะค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะชลิสายืนชัย หมายเลข 52 น้องต้อนค่ะ
หนูเป็นพนักงานบัญชีหรือจบบัญชีมาจากที่ไหนคะเนี่ย
จบบัญชีมาจากวิทยาลัยการอาชีพฝางค่ะ วิทยาลัยการอาชีพฝางค่ะ
ฝาง
แม่อายค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ๋อมาจากแม่อายมาไกลมากแล้ววันนี้หนูมากับใครเนี่ย
มากับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็มาเชียร์
กี่คนคะ
ก็ประมาณ 2-3 คนนะคะ
เหมารถมาเลยป่ะ
ไม่อะค่ะ ประมาณ 2-3 คนค่ะ
แล้วประกวดนางงามมาเยอะหรือยังครับ
ไม่ค่อยได้ประกวดนะคะนานๆจะได้ประกวดทีค่ะ
แล้วเคยได้ตำแหน่งอะไร บ้างมาก่อนบ้างไหม
ก็ตำแหน่งล่าสุดก็ไปประกวดที่ระยองอะค่ะ
แล้วได้รางวัลนะ
ได้ไหม
ได้ที่หนึ่งค่ะ
ได้ที่หนึ่งเลยเหรอได้สวมมงกุฎเลยเหรอ
ได้ถ้วยรางวัลค่ะ ไม่มีมงกุฎมีถ้วยรางวัลกับสายสะพาย
เป็นนางงามระยองเหรอ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่ะ เพชรรัตน์นันทสุวรรณผู้เข้าประกวดหมายเลข53
เรียนปริญญาโทด้านไหนครับ เรียนปริญญาโทด้านไหน
ด้าน communication นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
อ๋อที่เรียนอยู่ประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วไปอยู่ที่นั่นกี่ปีแล้ว
ไปอยู่ที่นั่น2 ปีค่ะ แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์สึนามิก็กลับมาก่อน
รอดกลับมานะ
รอดกลับมาค่ะ
ตั้งใจกลับไปเรียนต่ออีกไหมเนี่ย
ก็ตอนนี้หนูกลับไปแล้วค่ะ เพิ่งบินกลับมาเมื่อวานค่ะ แล้วก็หนูต้องบินต่อพรุ่งนี้เช้าอีกวัน
อ๋อมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เจ้าของสถาบันเป็นคนส่งเข้าประกวด
แล้วถ้าได้ตำแหน่งสามารถ
สถาบันอะไรนะฮะ
อะไรนะคะ
สถาบันอะไรส่งครับ
คือตอนแรกหนูไปเรียนสถาบันสอนภาษาก่อนนะคะ ที่โตเกียวค่ะโทบะอิเซกิค่ะ ก็เจ้าของสถาบันกับภรรยาฉันก็ชอบแมว เพราะว่าแมวชอบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบรำชอบแสดงอะไรอย่างเงี้ย
นี่ให้ตั๋วเครื่องบินบินมาเมื่อวาน
ใช่ค่ะ
เข้ารอบวันนี้ แล้วก็จะกลับไป
ใช่ก็เป็นตั๋ว fixed flight ค่ะ ก็บินกลับพรุ่งนี้ตอน8 โมงครึ่ง
แล้วถ้าสมมติว่าเข้ารอบ30คนแล้วเนี่ยสามารถอยู่ทำกิจกรรมได้ใช่ไหม
ได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าต้องกลับไปเรียนเพราะว่าที่นั่นมีสอบค่ะ แล้วก็พอสอบเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็จะเดินทางมาพร้อมกับผู้ส่งเข้าประกวด ก็จะมาชมที่ Tiffany โชว์พัทยาด้วยค่ะ
เป็นการลงทุนอย่างมาก
ค่ะ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะคะก็อยากทราบว่าเรา มีการให้กำลังใจคนญี่ปุ่นที่ประสบภัยบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็แมวก็เป็นตัวแทนของนักเรียนไทยอะนะคะ ที่ได้ใช้ความสามารถทางด้านภาษาญี่ปุ่น ที่ได้ไปเรียนมาเนี่ยก็ได้ไปทำงานเกี่ยวกับ volunteer ที่นั่นได้ไปช่วยคนไทยที่ประสบภัยสึนามิที่นั่นใน3จังหวัดที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าโชคดีที่คนไทยเราไม่มีใครเสียชีวิต แต่ว่ามีผู้ประสบภัย ก็ดีใจอะค่ะที่เราเป็นแบบนี้แต่ว่าเราก็สามารถช่วยผู้หญิงผู้ชายทั่วไปได้แล้วคนไทยที่นั่นก็ รักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันดีค่ะ ก็ช่วยเหลือกัน ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 54 สลันฉัตร พลอยเสงี่ยมพงศ์สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชีค่ะ
ค่ะก็ มี Miss Tiffany ในดวงใจไหม
มีค่ะ
ใครบ้าง
เป็นพี่ปอยเลยคนแรกอะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ หนูดูพี่ปอยคนแรกแล้วก็ ใฝ่ฝันมาตลอดแล้วก็ดูมาทุกปีเลยอะค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คืออยากจะสวยเหมือนเขาแล้วก็มีเขาเป็นไอดอลว่างั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูการประกวด Miss Tiffany ทุกปีไหมครับ
ดูทุกปีอะค่ะ
แล้วก็อะไรที่ทำให้เราอยากจะมาประกวด Miss Tiffany
เป็นความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งว่า เวทีนี้เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้สำหรับสาวประเภทสองทุกคน แม้ว่าจะหน้าตา เป็นยังไงก็ตาม สามารถขึ้นมาประกวดได้ เพื่อให้มาให้ทุกคนรู้ถึงความสามารถและความกล้าหาญของพวกเรา แล้วก็ความรู้ความสามารถว่าเรามีอะไรบ้าง
ขอให้โชคดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ